สวัสดีค่ะ พบกันในรายการ เรื่องสั้นสรรสร้างตัวเองให้งดงาม แล้วเล่าต่อ เพื่อร่วมสร้างความงดงามแก่ผู้อื่น โดยคริสตจักร Thai Trueway สิงคโปร์ วันนี้เป็นเรื่องที่ 13 ชื่อเรื่องว่า ความฝันของเด็กชาย เด็กชายคนหนึ่งมีความฝันว่า อยากจะเป็นนักวิ่งแข่งของโรงเรียน แต่ไม่มีการซ้อมวิ่งเลย วันๆเอาแต่เดินเล่นนอกบ้าน อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เด็กชายกำลังเดินเล่นอยู่นอกบ้าน ก็เจอดอกไม้ดอกหนึ่งนอนพักผ่อนอยู่ เด็กชายทักทายดอกไม้ว่า สวัสดีเจ้าดอกไม้กำลังทำอะไรอยู่เหรอ ฉันกำลังนอนเล่นดูดวงอาทิตย์อยู่จ้า มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอ เธอช่วยฉันให้ได้เป็นนักกีฬาวิ่งแข่งของโรงเรียนหน่อยได้ไหม โอ๊ยขอโทษนะ ถ้าเป็นอย่างอื่นฉันคงช่วยเธอได้ แต่อันเนี้ยฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก ว่าแล้วดอกไม้ก็นอนเล่นต่อไป เด็กชายเดินจากดอกไม้ด้วยความรู้สึกผิดหวัง เขาเดินต่อไปจนเจอกับผีเสื้อ เด็กชายเอ่ยปากทักทายว่า สวัสดีผีเสื้อจะบินไปไหนเหรอ ฉันมีบางอย่างจะขอร้องให้เธอช่วย ได้สิ ถ้ามันไม่เกินความสามารถของฉันนะ คือว่า ฉันอยากจะเป็นนักวิ่งแข่งของโรงเรียน ฉันจึงอยากจะให้เธอช่วยฉันด้วยนะ โอ้เสียใจด้วยนะ ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก ว่าแล้วผีเสื้อก็บินจากไป เด็กชายรู้สึกเสียใจ แต่ก็ยังไม่ลดความพยายาม จึงเดินต่อไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งก็ได้พบกับนกกระจิบตัวหนึ่ง และได้พบกับบุรุษไปรษณีย์ท่าทางใจดีคนหนึ่ง แต่เมื่อเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ก็ได้รับคำตอบเดียวกันว่า เสียใจด้วยนะ ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก เด็กชายรู้สึกผิดหวังและเสียใจอย่างมากที่ไม่มีใครจะช่วยได้ เมื่อมาถึงบ้าน พอเด็กชายเห็นแม่ก็เริ่มร้องไห้และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ผู้เป็นแม่เอ่ยถามว่า ลูกอยากจะเป็นนักกีฬาวิ่งแข่งของโรงเรียน แล้วลูกมีการซ้อมวิ่งบ้างไหมจ๊ะ ไม่มีครับคุณแม่ ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ไม่สามารถช่วยลูกได้เหมือนกันจ้า ไม่มีใครช่วยลูกได้ทั้งนั้น ยกเว้นว่า ลูกจะต้องลุกขึ้นมา ช่วยตัวลูกเองก่อน เริ่มต้น ทำดีที่สุดของตัวเองก่อน และอย่าลืมที่จะอธิษฐาน ฝากความฝันของลูกไว้กับพระเจ้าด้วยล่ะ ดังนั้นในวันรุ่งขึ้น แทนที่เด็กชายจะออกไปเดินเล่นนอกบ้านเหมือนเคย เขาเริ่มต้นซ้อมวิ่งอย่างขมักเขม้น เขาซ้อมวิ่งอย่างนี้ทุกวัน โดยมีคุณแม่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำและเป็นกำลังใจให้ ในที่สุด เด็กชายก็สามารถผ่านการคัดเลือก และเป็นตัวแทนนักกีฬาวิ่งแข่งของโรงเรียนได้ เรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า ความใฝ่ฝันของเราจะไม่มีทางเป็นจริง หากเราไม่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ อีก10 ปีข้างหน้า เราอยากจะเป็นอะไร วันนี้เราต้องเริ่มก้าวไปในทางนั้น หากวันนี้เราไม่ยอมก้าว อีก10 ปีข้างหน้า เราก็จะยังคงยืนอยู่ที่เดิม จงทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า และขอคำแนะนำจากคนที่รักคุณ เพื่อความฝันของคุณจะเป็นจริง และเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า